ขอให้พากันไปปฏิบัติเถอะ อุปนิสัยมีเหมือนกันหมด ไม่นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชาย นักบวชและฆราวาส มันมีอยู่ที่หัวใจ ใครก็ไปได้ หลุดพ้นได้เหมือนกัน ถ้าตั้งใจปฏิบัติ เพศนี้ประกาศตนว่าเป็นนักบวช เป็นนักรบ ที่จะแก้กิเลสอย่างแท้จริง แต่เมื่อพลิกจากนั้นแล้ว มันบวชมาเพื่อสั่งสมกิเลส เป็นฟืนเป็นไฟเผาตนเอง และเผาคนอื่นให้เดือดร้อนไปหมดก็ได้ มันเป็นอยู่กับกิเลสบังคับจิตใจ ไม่ให้หมุนไปทางธรรม ให้หมุนไปทางกิเลส มันก็สร้างแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ทั้งตนเองและผู้อื่น พากันจำเอาไว้นะ โลกหน้ามีไหม เรื่องโลกหน้ากับผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไรนี่ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใคร เป็นเรื่องของทุกคน ถามอย่างนั้นเราก็เลยตอบคำถามเขา เมื่อวานนี้มีไหม แล้วเมื่อเช้านี้มีไหม ปัจจุบันณบัดนี้มีไหม แล้วตอนบ่ายตอนเย็นแล้ว คืนวันนี้มีไหม เขาก็ยอมว่ามี แล้ววันพรุ่งนี้จะมีไหม วันมะรืน เดือนนี้ เดือนหน้า ปีนี้ ปีหน้า มีหรือไม่ มันเคยมีมาแล้วนี่ จำได้มันก็พอเดาไปได้ถึงเรื่องยังไม่มาก็ตาม ก็เอาสิ่งจำได้แล้วไปเทียบเคียงกัน ถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้ว แล้วข้างหน้าจะต้องเป็นไปตามนี้ดังที่เคยเป็นมา เมื่อวานนี้มีมาแล้ว วันนี้ก็มี มันก็เคยผ่านมาแล้วอย่างนี้เป็นลำดับ ถ้าเราจำได้เราจะไม่ลืม แล้วตอนบ่ายตอนค่ำตอนกลางคืน ถึงวันพรุ่งนี้เช้า เราก็เคยเทียบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาอย่างนั้น ผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกัน นี่ก็คือความหลงเรื่องตัวเอง เสียเรื่องเดียวเท่านั้น มันจึงเป็นเรื่องใหญ่โต โลกหน้ามีไหม คนตายแล้วจะได้เกิดไหม มันคู่กัน ผู้เกิดผู้ตายนี้ก็คือใคร ก็คือเรานั่นเอง ที่เกิดที่ตายอยู่ตลอดมา ในโลกนี้ไปโลกหน้าคือเรา โลกหลังผ่านมาแล้วก็คือเรา จะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลก ผู้เป็นนักท่องเที่ยวนี้ไม่มีใคร เป็นผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้ โทษแห่งความหลงความจำไม่ได้ มันมาแสดงอยู่กับตัวเรา แต่เรายังจับสาเหตุของมันไม่ได้ สิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จำไม่ได้ เรื่องของตัวเองหลงตัวเองไม่ทราบจะไปทางไหน ความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องยากอยู่ไม่น้อย หลงสิ่งอื่นมันยังค่อยยังชั่ว แต่หลงตัวเองมันเป็นปัญหา ผลมันก็สะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเอง การจะไปคลี่คลายเรื่องของตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สำเร็จ นอกจากเรื่องกระทำคุณงามความดีเข้ามาเป็นลำดับ เป็นเครื่องสนับสนุน ย่นเข้ามาสู่จิตภาวนา เพื่อจะคลี่คลายเรื่องของตัวเอง ทำเฉพาะตัว เข้าใจจำเพาะตัว ท่านอาจารย์มั่นว่า บาลีเป็นศัพท์ตายตัวเวลาสู่โลกทั่วๆไป แต่บาลีที่ผุดขึ้นมาก็ดี เทวดาถามก็ดี เป็นคำเฉพาะบุคคล การสถานที่เท่านั้น จะนำออกไปใช้ทั่วไปย่อมไม่สะดวก แม้แต่ความชัดเจนตามที่แปลออกจากบาลีทั่วๆไปก็จริง แต่บาลีที่ผุดขึ้นเฉพาะบุคคล ในความหมายก็มุ่งเฉพาะบุคคลนั้นเท่านั้น มักไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่น แม้ผมแปลให้ท่านฟังได้ แต่ก็อาจไม่ตรงกับความหมายที่ท่านเข้าใจมากับบาลีนั้น ผมจึงไม่อยากแปล เพราะคำที่ผุดขึ้นมาจากใจ จะเป็นคำบาลีก็ดี เป็นภาษาใจก็ดี เป็นคำห้ามหรือตักเตือนใดๆก็ดี ย่อมเข้าใจและแน่นอนเฉพาะผู้นั้น ผู้อื่นจะแยกความหมายที่เกิดขึ้นเพื่อผู้นั้นไปเป็นอื่น ย่อมขัดต่อความมุ่งหมายของธรรมซึ่งผุดขึ้นเพื่อผู้นั้น ผมพอเข้าใจธรรมที่ผุดขึ้นภายใน ทั้งเพื่อตนเอง ทั้งเพื่อเทวบุตรเทวดา และเพื่อผู้อื่นใดที่มาเกี่ยวข้องได้พอสมควร เพราะธรรมเหล่านี้เคยเกิดกับผมอยู่เสมอ แม้จะเรียกว่าเกิดคู่เคียงกับปฏิบัติสมาธิภาวนาโดยสม่ำเสมอก็ไม่ผิด นอกจากนั้นเวลาปกติธรรมดา ธรรมดังกล่าวยังเกิดได้ บางทีเดินจงกรมอยู่ก็เกิด นั่งอยู่ธรรมดาก็เกิด เดินไปบิณฑบาตก็เกิด ฉันจังหันอยู่ก็เกิด พูดคุยอยู่กับหมู่คณะ พอหยุดพูดก็เกิด กำลังแสดงธรรมอยู่ พอหยุดชั่วขณะเท่านั้นก็เกิด เกิดไม่เลือกกาลสถานที่และอิริยาบถ ถ้าจะเรียกว่าเกิดประจำนิสัยก็ไม่ถนัดใจ เพราะแต่เริ่มแรกปฏิบัติที่ยังไม่รู้ภาษาอะไร ธรรมเหล่านี้ก็ไม่เห็นเกิด เพิ่งเริ่มเกิดบ้างก็เมื่อปฏิบัติ พอรู้อะไรนิดๆหน่อยๆขึ้นบ้าง จนจิตเป็นสมาธิและปัญญาเรื่อยมา ธรรมเหล่านี้ก็ค่อยๆเกิดเป็นคู่เคียงกันมาตามกำลังของจิตจนตลอดปัจจุบันนี้ ธรรมเหล่านี้เกิดไม่มีประมาณ ทั้งไม่เลือกว่าอิริยาบถในสถานที่ใดเกิดได้ทั้งนั้น แต่จะเกิดในอิริยาบถใดสถานที่ใดก็ตาม ย่อมถือเป็นธรรมเฉพาะตัว เข้าใจเฉพาะตัว ไม่คิดจะให้ใครแปลให้ฟัง นอกจากต้องการทราบความหมายจากผู้อื่นที่แปลจากธรรมบทนั้น เพื่อเทียบเคียงกับความเข้าใจของตนบ้างเท่านั้น จึงถามท่านผู้อื่นบ้างในบางครั้ง แต่มิได้ถามด้วยความอยากรู้ เพราะตนไม่รู้ความหมายของธรรมบทนั้นมาก่อน ที่ท่านเล่าให้ฟัง ผมเข้าใจดีทั้งหมดว่าเป็นธรรมจำเพาะตัวใครตัวเรา ฉะนั้นผมจึงไม่อยากแปลให้ท่านฟัง แม้ผมจะเป็นอาจารย์ท่าน แต่สาระสำคัญที่ท่านจะพึงรู้ พึงเข้าใจจากธรรมที่ผุดขึ้นกับท่าน เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าผมแปลให้ฟัง ปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน พระพุทธองค์ทรงเป็นศาสดาพระองค์แรกที่ทรงยอมรับความทัดเทียมกันในการบรรลุธรรมของหญิงและชาย โดยทั่วไปแล้วสังคมมักจะจำกัดบทบาทของสตรี แต่การตรัสรู้ธรรมนั้นไม่มีการจำกัดทางเพศ ด้วยเหตุนี้ผู้หญิงจึงได้รับอนุญาตให้บวชเป็นภิกษุณีได้ และได้พิสูจน์ตนเองว่ามีค่าสมกับที่พระพุทธองค์ทรงให้การยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ ภิกษุณีบางรูปเช่นพระปดาจาราภิกษุณี ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในด้านพระวินัย พระนางเขมาได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางปัญญาเป็นต้น ส่วนในฝ่ายอุบาสิกานั้น นางวิสาขาได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในการให้ทาน พระนางสามาวตีได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางเมตตา กล่าวโดยย่อ ผู้หญิงได้แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถทัดเทียมกับผู้ชายในการปฏิบัติและสืบพระศาสนา ในปัจจุบันผู้หญิงที่ปฏิบัติตามคำสอนในพระพุทธศาสนาก็สามารถบรรลุธรรมได้